วันนี้ผมก็ทำเต็มที่แล้วถึงจะไม่แตก3ตัวแต่ก็คือเลขก็เข้าบนล่างก็ดีใจนะครับก็ น้ำตาสิไหลอีกแล้ว บ่ขายหนาแล้วบ่ขายหนาแล้วไม่ได้คนเบื้องหลาย บ่แตก3ตัวก็แตก2ตัวแล้ว โอ้ขนลุกแขกตัวนี้ บ่แตก3ตัวก็แตก2ตัว แต่ไผถึงแน่ แล้ว3ตัวน่ะเป็นสายด่วนงวดที่แล้วเห็นแม่ๆเขาบอกในกลุ่มตะกี้นะ แม่ๆเขาเว้ากันนะเป็นเลขตัวเก่าครับ ที่ ให้ไปเมื่องวดที่แล้วบ่ได้เบิ่งคือกันแม่นพอไปเบิ่ง577097แล้วก็775บ่ บอกปู่แล้วอย่าให้ขายหน้าเขานะคนเบื้องหลายมื้อนี้นะคนเบื้องเกือบ 3,000 บอกแล้วบ่แตก2ตัวก็แตก2ตัวเด้อดิสิไปบวงสรวงให้ได้ไปบวงสรวงได้เท่ละเจอกันเท่ๆกาญจนบุรีนี่ เจอกันเท่ๆเจอกันจังๆนะ เข้าทุกชุดเลยครับเลขเด่น1258ก็เข้า เดี๋ยวสิแจกขาหน่อยเด้อ นั่งเว้าตรงนี้ล่ะคนมื้อนี้คนเบื้องหลายบอกอย่าขายหน้าเขานะปู่นะบอกนะบอกปู่นะบอกว่าสินี่วันที่20วันที่บอกปู่แล้วว่าวันที่20นี่แล้วไปตอนไปไหว้ปู่นี่ขนลุกแหงมึงบอกแน่ม่อนน้ำตากันไหลเมื่อวาน แต่คิดแล้วว่า3ตัวน่าจะไม่เข้านะครับ3ตัวน่าจะไม่เข้าแต่วันนี้บอกปู่ว่านี่ที่20นี่จะเอาปู่มาตั้งหน้าบ้านแล้วจะเชิญปู่มาตั้งหน้าบ้านแล้วงวดนี้ขอปังๆเด้อคนในคนมาติดตามหลายๆคนจะได้ร่วมบุญกันหลายๆแล้วบัดนี้นะมื้อนี้คนเบิ่ง 2,700 บ่ผิดหวังเลย58ก็มา85ก็มา58 85 57แล้ว3โตนะนี่ บ่ได้จื้อคือกัน นี่อันนี้งวดที่แล้ว แม่เขาไปลงในกลุ่มว่างวดที่แล้วแตก3ตัวนั่นนี่577นี่บ่รู้คือกันบ่ได้จำเพราะงวดที่แล้วเราแตก3ตัวมา097 977แล้วก็577บ่ได้จื้อกันมาเบิ่ง พอมาดูอ้าว ลืมหมดแล้วครับลืมไปหมดแล้วนะลืมไปหมดแล้วนะงวดที่แล้วก็57แล้วก็97แต่งวดนี้นะบอกแล้วชอบ2กับชอบ5 2ก็มาก็ขออภัยด้วยใครเล่นสาย2นะแต่ว่าในชุดก็คือเข้าบนล่างบอกปู่แล้วอย่าให้ขายหน้าเขานะ ส่วนชุดนี้ก็คือให้ไปตั้งแต่อยู่ลาวแล้ววันที่7ครับก็คือเข้า2ตัวอีกแล้วนะชุดนี้คือแม่นมากนะครับ ชุดนี้คือแม่นมากก็คือเข้า5กับ8เลยนะครับแล้วก็เข้า5บนส่วนชุดนี้ก็ เข้าบนล่างนะครับก็คือ57เข้าตรงๆแล้วก็ เข้า5885นะครับ เสียดายอยู่เสียดาย3ตัวอยู่ เสียดาย3ตัวนะครับ เลขมาหามนะครับ <coughs> ก็ดีใจด้วยนะครับกับคนที่มีโชควันนี้นะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับถึงวันนี้2ไม่มานะแต่ว่าถึงวันนี้สายด่วนไม่มานะแต่ก็วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วนะก็คือเด้งบนล่างไปแล้วบอกปู่ไปแล้วนะว่าอย่าให้ขายหน้าปู่นะมื้อนี้นะคนเบื้องหลายมื้อนี้คนเบื้องหลายหลายอีหลีคนดู 2,000 เยนนะถึงสายด่วนจะไม่เข้านะแต่ ผมคิดว่า ถ้าคนที่แบบมีไหวพริบนะคือในชุดนะจะมีแต่8กับ5เยอะมากเลยนะครับนี่อันนี้คือสายด่วนก็คือจะมี18แล้วก็มี85จะมี8กับ5เยอะมากเลยนะแต่ถ้าใครดวงดีก็อาจจะตัดก็ได้คนดู 2,700 แล้วก็ นี่ครับไม่เสียดายนะครับที่ว่าคนมาเบิ้งเมื่อนี่คนดู 2,000 นะชุดนี้ก็คือเข้าทั้ง57แล้วก็ทั้ง7เข้าทั้ง57แล้วก็ทั้งเข้าทั้ง58นะครับก็คือบอกปู่แล้วว่าอย่าให้ขายหน้านะปู่นะ วันนี้อย่าให้ขายหน้าปู่นะใครเพิ่งไปเห็นในกลุ่มนะเขาบอกว่ามันเป็นงวดที่แล้ว577ผมก็จื่อมาได้ผมก็จำไม่ได้นะครับพอไปดูอีหลีแมนผมคือมันนานแล้วเนาะมันนานแล้วนะมันโดนแล้วนี่อันนี้คืองวดที่แล้วเสียดายเหมือนกันนะครับ577แล้วก็5775ส่วนชุดนี้ก็คืองวดที่แล้วก็คือเข้า79เลขเรายังเข้าต่อเนื่องนะขออีกงวดเด้อปู่เด้อสีบวงสรวงแล้ว30ปี0579นี่0579นี่อันนี้คืองวดที่แล้วนะและนี่คืองวดใหม่ก็เข้า58นะครับโอเคนะขอบคุณคนที่ ได้มีโชคมีลาภกับผมด้วยนะอย่าลืมเอาเงินไปทำบุญด้วยนะส่วนใครจะร่วมทำบุญสร้างปู่นะครับอยู่ที่ มันจะมีลิงก์อยู่นะครับอยู่ตรง ที่ปักหมุดนะครับ แต่ปักหมุดโพสเลย มีอยู่นะครับนี่นะครับจะเป็นชื่อบัญชีเดิมนะนี่ก็กดที่เพจนะครับเสร็จแล้วเลื่อนไปนะครับอันนี้เดี๋ยวเอาออกนะครับมันหมดแล้วนะครับ อันนี้คือไม่มีแล้วนะครับ อันนี้คือ หมดไปแล้วนะครับก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับก็คือนี่ครับ สร้างปู่เนี่ยละกันนะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็วันนี้ผมก็ทำเต็มที่แล้วถึงจะไม่แตกตามตัวแต่ก็คือเลขก็เข้าบนล่างก็ดีใจนะครับก็ บอกปู่แล้วว่าอย่าให้ขายหน้านะแล้วบอกปู่แล้วว่าปังเด้อปู่เด้อเสียเพราะว่าจะเอาปู่มา อัญเชิญปู่ที่ ปั้น อยู่ที่ขอนแก่นนะวันที่20นี้ปู่จะมาลงแล้วเดี๋ยวจะถ่ายทอดสดให้ชมอยู่หน้าบ้านเลยครับอยู่ก็คืออยู่ตรงข้ามกับหน้าบ้านเลยเดี๋ยวพาไปเบิ้งแป๊บนึง เอาปู่มาลงนะปู่ในอาการ5 เมตรแล้วก็ปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมานี่4 เมตร2ทั้งหมด3ตนครับ เนี่ยหน้าบ้านเลยแล้วเมื่อเช้านี้ <coughs> เมื่อเที่ยงเนี่ยเมื่อเที่ยงนี่แหละประมาณตอนที่ตอนไล่สดเสร็จละมาไหว้ปู่คนลุกสู้เลยบอกปู่ลูกเสียวปู่มาวางเลยเด้อลูกเสียวปู่มาแล้วอัญเชิญปู่มาแล้วคนลุกสู้เลยบอกว่าให้ปังปังเด้อคนเบื้องหลายย้ายขายหน้าเขาตรงนั้นเลยครับสร้างปู่จะลงอยู่ตรงนั้น แล้วก็วันที่11 มกราจะมีพิธีบวงสรวงนะครับเดี๋ยวก็ จะเรียนเชิญลูกเพจแม่ ป้าป้าพี่ๆมานะครับมาก็คือตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คของ ที่ ภาคตะวันออกนะก็คือ จะมีปู่ตรงปู่ก็จะวางอยู่ตรงนั้นนะครับ โอเคนะครับขอบคุณคนที่เข้ามารับชมแล้วมีโชคมีลาภด้วยนะครับเฮงๆเด้อปังๆเด้อ บ่จื้อคือกัน57มาออกงวดนี้แท้577งวดที่แล้วให้577สายด่วนนะจำไม่ได้จื้อไม่ได้โอเคเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ